เลยแหละนะคนดูโอ้โหวัดดวงเอาละนะฮะได้ลุ้นอยู่คนดูเฮ้ยตกฟรีเกมก็พอเลยนะฮะได้ไม่ได้ไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้หวัวร้อนปัดแนตะ่ตอนเนี้ยโอ้โห <S <S เกินไปนะเฮ้ยเอาดีไม่คิดจะแจกนิดนึงเลยเหรอคนดูโอ้ เชื่อเขาเลยนะเนี้ยเชื่อเขาเลยนะก็ดูอย่างกรรมมาก็ดูโอ้โหเล่นมาสองวันก็โดนสองวันนะท่านผู้ชมสภาพเลยนะครับเดี๋ยวพันไว้โอ้ยโอ้ยคนดูมาดิโอ้โหไอซิ่งสี่ฟีมาเปล่า โอเคครับผมก็กลาวสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักยองพาปั่นนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมอวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของค่าย a อเอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมนะฮะมานะครับผมคนดูวันนี้ขอแก้มือหน่อยละกันนะฮะเมื่อวานมีแววที่จะได้แต่กลับโดนนะฮะอันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับผมคนดูมา ผมไม่พูดเยอะนะครับปับเบ็ก่อนเลยนะครับผมส่วเยอะเหมือนเดิมนะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมจัดเลยนะฮะเบ็ดร้อยคนดูรออะไรครับผมน้ำมันชามมาวานออสการ์นะครับผมเรียกถูกหรือเปล่าวะลืมชื่อโอเคนะครับผมห้าสิบห้าบาทนะครับผมเดี๋ยวกดออโต้สปินดีกว่านะครับผมมันกดยังไงนะเออห้าสิบออโต้สปินไปเลยนะฮะคนดูนะครับผมเอาละนะครับผมตัวเคมานะฮะยังไง ขอสวยแล้วกันคิวมาด้วยครับผมคนดูสวยเพื่อนเรียบร้อยเงียบเลยมาโอ้โหสภาพนะครับผมเบ็ดร้อยนันี่คนดูยังเข้มขนาดนี้เลยเอสตัวนะครับผมท่านะผู้ชมแล้วเป็นอะไรโว้ยสวยดิแต่ไม่โอ้โหไม่มีตัวฮะไม่มีตัวเชื่อมสภาพเลย เบ็ดร้อยผมวนดูนิ่งกริบไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่สภาพเธอนะก็ดูสภาพเธอนะเออเกินไปหรือเปล่าวันนี้คนดูเอมาสี่ตัวแล้วดูน้ำมันจะจ่ายหรือเปล่ารอบเนี้ยสวยได้เล่นดีอย่างนี้ก็ดูมาบึ้มโอ้โหสามร้อยสิบบาทก็ดูสวย เอาอีกนะครับผมสวยเพื่อนสวยเจมาสี่สิบนะฮะโอ้โหจะจ่ายไม่ค่อยเยอะเจร้อยโอ้โหมีกูสามด้วยแต่ไม่มีตัวจ่ายอันนี้ก็แลปไปเนะี่ยผมมาดูมาโอ้โหถ้าผมว่ารอแบบว่าฟีเกมเข้าเองนี่น่าจะไม่เข้านะก่อนข้างที่แบบว่าแข่งโป๊กอันเนี้ยแข่งโป๊กเลยดู อื้ออือันนี้มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคุดูเว้ยเว้ยกดอันนี้แล้วมาเลยอ่ะคุดูเอาดีมันคืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะอุ้ยแล้วดูดีคนดูเปิดปุ๊บมาพับเลยอ่ะฮัลโหลงงดิงงอะดิคนดูงงเป็นไก่ตาแตกเลยดิผมมาตอนเนี้ยเฮ้ยจะบกโบนัสเพิ่มให้หรออ้ยดูดิอุ้ยเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยคือไรอะกดปุ๊บฟรีเกมก็มาด้วย เฮ้ยลุงนี่กดตั้งนานแล้วนะโอ้โหคนดูดูดิเว้ยงงงงยาวเลยทีนี้ย่าหนึ่แปดร้อยบาทเลยครับผมดูบิ๊กวินนะฮะเอ้ายังอีกนะยังไม่หายงงอีกกูเนี่ยหุ่นก้าครับผม โอ้โหท่านผู้ชมดูดิโอ้สวยแล้วถ้ามีตัวแพงนะผมบอกเลยโบ๊ะบ้โบ,บะ๊โบบะบ้าจัดอะตอนนี้ได้ทุนคืนแล้ววะคูณยี่แล้วด้วยโอ้โหอย่างสวยอย่างเฮาอือหือคูณมาอย่างเดียวตังค์ไม่จ่ายเนี่ยะก็ดูสภาพนะแต่ก็ทำให้เราแบบว่าได้ทุนคืนนะครับผมดู กดปุ๊บคือแบบมาปั๊บเลยอ่ะก็ดูเออจะเป็นสองร้อเลยมาไม่ไหวแล้วนะฮะกำลงกำไรไม่ค่อยจะได้นะฮะขอ,อยัดเายเป็นสองร้อยสบาทมาอือไม่แนะนำทาตามนะคนดูนะครับผมมาดิขอส,ยสวยๆล้วกันบึ้ม,มสามตัวสิบจาสองไม่มีคนดู อเอาดีคนดูคูณสามเข้ามาเอาดีคนดูโอ้โหสกแกตสามตัวชนะจัดเลยถ้ามาสี่ตัวละมือมาล้างกระดานครับผมโบบ้ากันไปเนี่ยนะคุผู้ชม มาซื้อสักไม้เธอมาคนดูอ๋อถ้ากดอันนี้ฟรีเกมมันจะไม่มีหมื่นสองไม่พอมีแปดพันเจ็ดพันห้าไปรอบสุดท้ายรอบเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปลุ้นกันนะฮะเออวัดใจไม่ไหวแล้วนะฮะเกมมันกน็แบบว่ายังไงลนะ่ะแข็งเกินอนะ่ะเกลือเลยแหละนะคนดู โอ้โหวัดดวงเอาละนะฮะได้ลุ้นอยู่คนดูเฮ้ยจกฟรีเกมก็พอเลยนะฮะได้ไม่ได้ไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้หัวร้อนปัดดนตะ่ตอนเนี้ยโอ้โหเกินไปนะเฮ้ยเอาดีไม่คิดจะแจกสักนิดนึงเลยเหรอคนดูโอ้เชื่อเขาเลยนะเนี้ย เนี่ยเขาเลยนะก็ดูอย่างกรรมอะก็ดูโอ้โหเล่นมาสองวันก็โดนสองวันนะ่ันผู้ชมสภาพเลยนะครับเหลือพันหะนึ่งอีกนิดนึงแล้วกันโว้ยโว้ยโคดูมาดิโอ้โหสิบสี่ฟีมาเ8 0ยร้อยแปดสิบขอจสวยละกันโอ้ยพันหกร้อย ชี่าสิบแถวแถวแรกไม่มีถ้ามีเราบอกเลยโคตรจะแหววว่ะาดูเฮ้ยมีโอกาสลุ้นนะนี่มีโอกาสลุ้นนะเนี่ยคนดูถ้าแจกอ่ะยังไงยังไงครับก็ดูยังไงอือหือโอ้โหโอ้โหสแกตตที่สามตัวท่านผู้ชมคิว สวยเพื่อนเจแถวสองไม,ม่มีมาดีครับผมโอ้โหคิวแถวสามโบบาไปเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเอต่อก่นนะครับผมอีหกร้อยมาเลยว่ะมาเธอวะคุณดู้พันห้าเดี่ยว,ว 1, น,นี้เอาไหลยาเอาดีครับผม โอ้โหเอาคนดูเอาดิมาวันนี้ต้องจัดแล้วแหละคอโหดแหละเอาเธอว่ามาเถอะโอ้โหพันสองและสวยด้วยดิท่านผู้ชมโอเครู้เรื่องนะครับผมแปดพันสามร้อยนะครับผมคนดูนะฮะช่าหวานเจี๊ยบเลยดิกนดูอย่างนี้นะฮะ มันคล่องต้างที่จะแบบว่าเข็มไปนิดหนึ่งนะคนดูมาดิมาดิสามตัวสแกตเอาลายยังไงนะครับวันหมดคนดูสแกตเตอร์ก่อนหลอหนึ่งตัวไปเืียนคูณสามมาทำไมก่อนนะฮะคนดูโอ้โหไหนลองซื้อดิโอ้โหมืออ่นแปดเด้อเย็ดเด้อไม่ไหวปะ เปลี่ยนร้อยไปเจ็ดพันห้ารอบสุดท้ายนะครับผมผมดูซื้อ,อกลอ,ล,ลอบสุดท้ายเลยมารอบสุดท้ายนี่ครับผมเมาดูมาวัดใจแต่ว่าผมกดไอ,อตัวข้างนอกอะ่ะแล้วมันเข้าเองแตกแตกโคตรเยอะนะรอบเมื่อกี้คนดูแตกเยอะจริงแต่ซื้อนี่ไม่รู้ว่าจะเท่านั้นหรือเปล่าเออดูเราซื้อแบบนี้ไม่คุ้มนะคนดูกดไอตัวนั้นดีกว่า โอ้โหโหเธอโหดปีโมเยลเลยเด่างงี้ก็ดูผ่านไปเก้าเกือบสิบนาทีแล้วอ่ะอือหือกำไรไม่เห็นหายมดเลยอย่างเงี้ยก็ดูโอ้โหสองฟรีด้วยเอาดิพันสามเย็ดเลยโหดปีโมเยลไงล่ะไหลท้ายก็ดู โหดปีโมเยลมาล่ากาดูสวยดิโุ้ยมือสองโอ้โหอโอ้โหมาอีกสามเปนสามมาดูโหดปีโมเยลมาล่าโอ้ยสาภาพมาได้ตอนท้ายโหดแจ่มเลยอะอือฮึอือฮึโอ้ยเก้าพันเอาดีโอ้โหแล้วแล้วกูก็แตก จ yeah. oh ้าสองหมื่นเก้าโอ้โหหมดปีโมเยลเวลาก็ดูวัดไตยะโอ้โหฟุกไม่เนี่ยคนดูโอ้โ <laughs> ห oh อุ้ยไหลปีทายปะเนี่ยคนดูเฮ้ยไหลปีทายปะเนี่ยคนดูอุ้ยเอาอีกเน้นๆน,น,นะคนดูยังสวยจ้า yeah. เอาว่าคนดูหมื่นสองอะคนดูวันนี้จบไปสี่หมื่นอะ ผมได้กำไรมา30,004เลยก็ดูนะครับผมก็โอเคเลยแล้วกันนะครับผมสําหรับวันนี้นะครับผมก็คลิปอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับผมมาดูมาแตก่อนท้ายนะครับผมได้กลับคืนมา3 4 0 0บาทนะครับผมดูก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมผู้ชมสวัสดีครับ And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but.